พิสูจน์รักแท้ตำนานเด็ดดอกฟ้าคู่แรกในเมืองไทย บ้านปูกนกวรรณ แต่งดาราตลกพบรักชายวัย 70 ปี ขายโรงงานทิ้งผันเป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่สร้างเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานานกว่า 20 ปี สำหรับคู่รักเด็ดดอกฟ้าคู่แรกของเมืองไทย สำหรับปูกนกวรรณและอาเด๋อดอกสะเดา อาเด๋อเล่าว่าเราประเภทตื๊อเนอะ ตื๊อชอบเขาก็พยายามดู ถ้าเขาโอเคก็โอเค ถ้าเขาไม่โอเคเราก็ไม่ว่าอะไร เราก็คิดนะ ว่าเราก็อายุมากแล้ว เขายังสาว แล้วเราเป็นแค่ตัวตลก อะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้ว่าพยายามก็คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง ตื๊ออยู่ 2 ปี เพราะรายการ 555 ที่ถ่ายตอนนั้น เราต้องเจอกันตลอดไง 2 ปี เป็นคู่สามีภรรยาที่ครองรัก ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างยาวนาน สำหรับคู่ของศิลปินตลกชื่อดัง เด๋อดอกสะเดาและภรรยาสาวปูกนกวรรณ ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตคู่กันมาถึง 25 ปี นับเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆ แต่เรื่องความหวานดูเหมือนจะไม่ลดลง ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ชื่นใจกันเสมอ อย่างล่าสุด ปูกนกวรรณได้เล่าโมเมนต์น่ารักเป็นบทสนทนาของเธอและสามี เรื่องการอยู่ร่วมกันมาถึง 25 ปี ที่ทำเอาใครอ่านก็ต้องอมยิ้มตาม ข้อความว่า คุณ อีกไม่กี่วันคุณก็จะอายุ 70 แล้วนะ หญิงสาวบอกกับชายสูงวัย พร้อมกับนับนิ้วมือตัวเอง เราอยู่กันมาตั้งแต่ปูอายุ 30 ตอนนั้นคุณก็ 45 นี่เราอยู่กันมา 25 ปีแล้วเหรอเนี่ย หญิงสาวเอามือทาบอก เราอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่เราเห็นในหนังมาตั้งแต่เด็ก นานขนาดนี้เลยเหรอ ใช่สิ ชายสูงวัยตอบกลับ ถ้าคิดเป็นวันนะคุณ 25 คูณ 365 เท่ากับ 9,125 วัน โอ้โห เยอะมาก หญิงสาวกดเครื่องคิดเลขคำนวณ ให้ถึง 10,000 วัน เดี๋ยวฉลองใหญ่ ชายสูงวัยให้สัญญาเล่นเอาแฟนๆที่เข้ามาอ่านถึงกับต้องคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งคู่กันรัวๆ เรียกว่าหวานน่ารักกันเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ และตอนนี้ทั้งคู่ได้มุ่งทำงานหาเงิน แม้จะเจอกระแสข่าวว่าขายโรงงานลูกชิ้นทิ้งเพราะไร้เงินนั้น แต่เรื่องความร่ำรวยของทั้งคู่ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าไม่จริง แถมตอนนี้ทั้งคู่ยังได้ทุ่มเวลาส่งลูกสาวเรียนสูงมาก ภูมิใจมาก พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก พูดเก่งมาก พ่อแม่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย แต่ลูกพูดเป็นไฟเลย แม่เขาตั้งใจให้ลูกพูดภาษาอังกฤษเก่ง เขาอยู่โรงเรียนมันมีแต่เด็กต่างประเทศ ไม่ใช้ภาษาไทย ใช้ภาษาไทยตอนกลับมาอยู่กับพ่อแม่ เช้าเขาก็ไปเรียน มันเลยได้ความคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ ปู่ทุ่มเทเวลาให้ลูกมาก แล้วเขาต้องการทำงานอยู่กับบ้าน แล้วมันก็ดีนะชีวิตสงบ ได้อย่างที่ใจคิด ทำงานอยู่กับบ้าน เพราะตอนนี้เขาขายของออนไลน์กันแล้ว แล้วเราไม่ได้รับงานในวงการ เรื่องการเงินไม่มีปัญหา ดีกว่าตอนทำงานในวงการอีกครับ ธุรกิจเราค่อนข้างประสบความสำเร็จมาก เรียกว่าครอบครัวนี้ทั้งเฮงทั้งปังน่าชื่นชมมากๆค่ะ